คุณกำลังรับฟังโฟไลท์วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกับกระผมคำผางบุญทับทิมผู้นำธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ บริษัทแห่งระบบภูมิคุ้มกันของโลกตอนนี้เราก็มาคุยกันสบายๆนะครับเนื่องจากว่าทุกวันนี้ปัญหาในเรื่องของโรคระบาดโดยเฉพาะไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นมันมีมาทุกวันแล้วก็มีการข่าวนะครับบอกว่าระบาดตรงนั้นทีระบาดตรงนี้ทีมันก็ทำให้เราเครียดพอสมควรแต่ก่อนที่เราจะเครียดไปกว่านั้นเราลองมาทำความเข้าใจความเป็นไปเป็นมานะครับของโรคของเชื้อโรคตัวนี้ หรือว่าเชื้อโรคทั่วๆไปนะครับเพราะมันเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของเราเรามาฟังดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนื้อหาที่จะพูดกันตอนนี้นะครับก็จะกล่าวถึงการคัดเลือกสายพันธุ์โดยธรรมชาติทำไมมนุษย์เราถึงได้อยู่มายันถึงทุกวันนี้ไม่สูญพันธุ์แบบไดโนเสาร์บ้างแล้วก็การกลายพันธุ์ของไวรัสเนี่ยมันกลายพันธุ์ยังไงมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงทำไมถึงเรียกว่าการกลายพันธุ์นะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ของมนุษย์พศนี้นะครับทำไมมันถึงทำให้เกิดเป็นโรคระบาดได้เพราะว่าโรคระบาดเกิดขึ้นกับคนแต่ว่าการที่มันจะเกิดได้มันก็มีปัจจัยในการที่จะทำให้เกิดเป็นโรคระบาดทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าการคัดเลือกสายพันธุ์โดยธรรมชาติอันนี้พื้นฐานโดยทั่วไปนะครับมันเป็นการวิวัฒนาการนะครับเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์และสัตว์ในการที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ให้อยู่ได้เพื่อความอยู่รอดก็จะต้องมีวิวัฒนาการมีการปรับปรุงพันธุ์โดยธรรมชาติมันก็จะมีการคัดเลือกเองทุกวันนี้อาจจะมีในส่วนของมนุษย์เกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรมอะไรต่างๆแต่ว่าโดยธรรมชาติมันก็มีอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่าการคัดเลือกการคัดเลือกสายพันธุ์โดยธรรมชาติในขณะเดียวกันพวกจุลินชีพพวกเชื้อโรคนะครับที่มีขนาดเล็กๆมันก็มีการวิวัฒนาการการกลายพันธุ์ของมันนะครับเพื่อเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ของมันให้อยู่ต่อนะครับนี่ก็เป็นการวิวัฒนาการของการคัดเลือกพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ สิ่งที่มีชีวิตอย่างเช่นพวกเราอย่างนี้นะครับก็ดูเหมือนอยากจะสะดวกสบายสะดวกสบายว่าเออป่วยก็มียากินนะครับไปโรงพยาบาลเกิดโรคก็มีวัคซีนสิ่งเหล่านี้มันเป็น เหมือนกับเราเหมือนกับว่าเออวิถีชีวิตมันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับเราเข้าใจกันแต่ที่ผ่านมาทำไมคนรุ่นเก่าๆนะเขาถึงอยู่ได้ก็มีล้มหายตายจากบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ทุกวันนี้วิทยาการต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้คนเรานั้น มีสุขภาพที่ดีเจ็บป่วยก็มียารักษาแน่นอนนะครับการวิวัฒนาการของคนและสัตว์ก็จะต้องมีการผสมพันธุ์การสืบพันธุ์เขาเรียกว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางโครโมโซมเปลี่ยนแปลงทางยีนโดยพ่อแม่มารวมกันนะครับแล้วก็เกิดเป็นตัวอ่อนขึ้นมาใหม่ซึ่งการผสมพันธุ์ต่างๆอย่างนี้นะครับบางทีก็ได้จุดเด่นเข้ามาบางทีก็ได้จุดด้อยขึ้นมานะครับมันจะไม่ใช่ว่าพอสืบพันธุ์หรือว่าพอมีลูกมีหลานแล้วมันจะดีไปหมดไม่ใช่นะครับฝ่ายที่ดีฝ่ายที่พิการฝ่ายที่อ่อนแอมันก็มีเหมือนกันนะครับฝ่ายที่แข็งแรงผิดปกติมันก็มีเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าการสืบทอดทางพันธุกรรมผู้ที่มีจุดเด่นจะสามารถดำรงอยู่ได้ส่วนผู้ที่ด้อยก็จะถูกถูกกำจัดด้วยโรคสังเกตว่าคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงก็สามวันดีสี่วันไข้ถ้าเป็นอย่างนี้อายุก็ไม่ยืนจะบางทีก็อ่อนแอเกินนะครับไม่สามารถจะมีครอบครัวไม่สามารถที่จะมีคู่ครองอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้ขาดโอกาสทางการขยายพันธุ์นะครับก็เป็นการควบคุมผู้ที่มีจุดด้อยลงไปอีกทางหนึ่งตามหลักของพันธุกรรมนะครับทุกวันนี้มียาฆ่าเชื้อและก็ยารักษาโรคแล้วก็สุขอนามัยที่ดีเพราะว่าคนเราเข้าใจเชื้อโรคพอเข้าใจเชื้อโรคก็จะเข้าใจวิธีการในการที่จะอยู่กับเชื้อโรคแต่มันก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันสำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอทีนี้เรามาดูวิวัฒนาการของยกตัวอย่างตัวนี้เนี่ยในภาพนี้ก็จะมีสัตว์ตัวที่แปลกกว่าเพื่อนนะครับก็คือมันเป็นการอาจจะผสมเป็นจุดเด่นของสัตว์ตัวนี้นะครับตัวที่ขาสูงเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นกว่าเมื่ออยู่กันไปนานๆนะครับสืบสายพันธุ์กันออกมานานๆเยอะๆนะครับเพิ่มปริมาณขึ้นพืชผักหรือว่าอาหารการกินเนี่ยมันอาจจะหมดไปเพราะฉะนั้นมันจะต้องดิ้นรนหาอาหารที่สูงกว่าเดิมแล้วไอ้ตัวที่สูงนี้นะครับมันก็จะได้ประโยชน์คือมันสามารถที่จะกินอาหารได้ในในตำแหน่งที่สูงสูงได้ส่วนไอ้ที่ไม่สูงก็จะขาดอาหารแล้วก็ตายไปสุดท้ายตัวที่จะได้ผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปนั่นก็คือตัวที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นนั่นก็คือตัวสูงแล้วหากินในที่สูงได้ก็จะกลายเป็นพันธุ์นี้พันธุ์ที่ด้อยก็จะถูกกำจัดไปอันนี้ก็เป็นการคัดเลือกสายพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ ระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อมีข้อมูลของเชื้อโรคอ่าอย่างตัวนี้เป็นข้อมูลของไวรัสนานาชนิดนะครับเมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกายโดยธรรมชาตินะครับถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันมีความแข็งแรงพอมันก็จะผลิตแอนติบอดีมาจับกับเซลล์ของไวรัสพอไวรัสเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะยังไม่เป็นเซลล์นะครับมันจะเป็นแค่อนูส่วนหนึ่งนะครับของพันธุกรรมจากนั้นมันก็จะหาที่อาศัยนั่นก็คือมันจะเข้าไปสู่เซลล์ของเราเซลล์ที่ปกตินี่แหละเสร็จแล้วมันก็จะสร้างโปรตีนขึ้นมาครอบครองในเซลล์ตัวนี้ทำให้เซลล์ตัวนี้กลายเป็นเซลล์ติดเชื้อร่างกายก็จะสามารถรับรู้ได้นะครับว่าเซลล์ตัวนี้ผิดปกติแล้วโดยจะมีแอนติบอดีไปจับในส่วนของ receptor ที่ผนังเซลล์ที่มันเกิดขึ้นใหม่ โดยการสร้างขึ้นมาของไวรัส เมื่อจับไว้การสร้างแอนติบอดีอาจจะสร้างได้จากข้อมูลของไวรัส เมื่อแอนติบอดีจับเซลล์ของไวรัสตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเกิดโรคได้ สุดท้ายมันก็จะถูกกำจัดแล้วก็ทำลายไป เนื่องจากการทำงานของแอนติบอดีนั่นเองนะครับ แต่ก็จะมีไวรัสบางตัวที่เล็ดลอดไปนะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะแก้ไขข้อผิดพลาด โดยการสร้างเป็น receptor แบบใหม่ หรือว่าสร้างเป็นตัวจับแบบใหม่ขึ้นมาบนผนังของเซลล์ ทำให้แอนติบอดีนะครับเข้าไม่ถึงหรือว่าไม่สามารถที่จะจับมันได้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วแอนติบอดีที่จะจับไวรัสที่กลายพันธุ์ตัวนี้ควรจะเป็นรูปร่างอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจับแล้วมันจะพอดีกันเลยนะมันจะเข้าไป แต่ว่าการสร้างแอนติบอดีได้เนี่ยมันจะต้องมีข้อมูลของไวรัสด้วย เพราะถ้าไม่มีมันก็สร้างไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลนะครับแอนติบอดีตัวนี้ก็จะไม่มี แล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรที่จะทำร้ายไวรัสตัวนี้ได้นะครับทำให้มันสามารถที่จะขยายพันธุ์นะครับเพิ่มจำนวนขึ้นภายในร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายเกิดเป็นโรคนะครับ ทำไมมันถึงเกิดโรคได้ ก็ด้วยว่าการสืบพันธุ์หรือว่าการขยายพันธุ์ต่างๆของมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นการส่งทอดพฤติกรรมต่างๆจากบรรพบุรุษมาสู่ยุคปัจจุบัน อย่างเช่นสมัยก่อนมนุษย์ตั้งแต่โบราณมาไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะครับไม่มีเสื้อผ้า แล้วต่อมาก็มีวิวัฒนาการมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับเพื่อป้องกันตัวเองอาจจะจากสภาพแวดล้อมจากแสงแดดหรือว่าจากเชื้อโรคต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงการสร้างความอบอุ่นรักษาอุณหภูมิของร่างกายไม่ให้ร้อนเกินไปหนาวเกินไป ซึ่งการร้อนการหนาวเกินไปมันก็จะมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับเรามีสุขอนามัยที่ดีนะครับมีการรับประทานอาหารที่สะอาดปรุงอาหารให้สุกไม่ให้มีเชื้อโรคและเราก็ยังมียารักษาโรคที่ดีถึงแม้ว่าคนคนนั้นระบบภูมิคุ้มกันจะไม่ดีแต่ยาที่ดีก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยภูมิคุ้มกันพอยาเข้าไปช่วยภูมิคุ้มกันเสริมภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันก็สามารถที่จะทำลายเชื้อโรคได้แต่มันจะช้าแต่ถึงมันช้ามันก็มียาคอยช่วยอยู่มันก็เลยทำให้คนที่แม้ว่าระบบภูมิคุ้มกันไม่ดีเนี่ยยังดำรงชีวิตอยู่ได้ซึ่งถ้าโดย โบราณโบราณนะครับหรือหรือโดยธรรมชาติแล้วถ้าไม่มียารักษาโรคผู้ที่อ่อนแอผู้ที่ติดเชื้อก็มักจะเสียชีวิตแต่ทุกวันนี้ไม่เสียชีวิตก็เพราะว่ามียาดีแล้วก็มีอาหารเสริมที่ดีทุกวันนี้มีอาหารเสริมเข้ามาร่วมแล้วหลายคนใช้อาหารเสริมเป็นการเสริมความแข็งแรงให้กับร่างกายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแร่ธาตุต่างๆที่ร่างกายต้องการแล้วก็รวมไปถึงการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยก็เป็นเสริมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะครับด้วยเครื่องมือแพทย์ที่ดีอาจจะมีเครื่องกระตุ้นหัวใจเครื่อง ช่วยหายใจอะไรต่างๆนะครับแล้วก็การผ่าตัดเครื่องมือมันดีไปเรื่อยนะครับทำให้คนที่เป็นโรคนั้นถึงแม้ว่าภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอก็ยังอยู่ได้มีโรงพยาบาลมากมายแป๊บเดียวถึงหมอแป๊บเดียวถึงมือหมอก็ทำให้คนเรานั้นเสียชีวิตยากขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอนะครับการมีวัคซีนป้องกันโรคคนเราทุกวันนี้บอกได้เลยว่าอยู่ได้เพราะวัคซีนอย่างกรณีนี้นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยมีระบาดอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าภูมิคุ้มกันของคนเรานั้นไม่ไม่รู้จักกับโควิด สิบเก้า นะครับทำให้เกิดเป็นโรคขึ้นมาแต่ว่าใครที่มีข้อมูลของไวรัสที่มากพอร่างกายก็สามารถที่จะผลิตแอนติบอดีมาสู้กันได้ถึงแม้ว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งจะเกิดการมีไข้หรือว่าเกิดอาการข้างเคียงจากการเป็นโรคแต่สุดท้ายก็จะหายเพราะว่าแอนติบอดีเกิดขึ้นนั่นเองการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อด้วยสุขอนามัยต่างๆของเราในการใช้เจลล้างมือเอ่อการใช้ผ้าปิดจมูกหรือหน้ากากอนามัยนะก็จะเป็นส่วนช่วยในการป้องกันไม่ให้ติดโรคนะครับ เชื้อโรคโดยธรรมชาติมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีไอ้ที่ดีมันก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับระบบภูมิคุ้มกันของเรา มันก็จะเป็นคล้ายๆกับพี่เลี้ยงเป็นเหมือนกับครูในการที่จะสอนภูมิคุ้มกันให้รู้จักหน้าตาของเชื้อโรคนะครับแต่ทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกด้วยวิวัฒนาการทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับทำให้คนเรานั้นห่างไกลจากจุลินทรีย์กันมากโดยเฉพาะยาฆ่าเชื้อชนิดต่างๆเวลากินเข้าไปมันไม่เลือกนะครับว่าเออเนี่ยจุลินทรีย์ดีหรือจุลินทรีย์เลวมันจะฆ่าเรียบหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ดีมันก็ไปด้วยพอตัวที่ดีมันไปนะครับมันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเรามีปัญหาเพราะฉะนั้นระบบภูมิคุ้มกันต้องการข้อมูลในการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะครับ อันนี้ในส่วนของมนุษย์เรานะครับมนุษย์เราเนี่ยเชื้อโรคเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราหมดเราจะหลีกเลี่ยงไปไหนเนี่ยมันก็ลำบากทุกครั้งที่เราหายใจเข้าไปน้ำที่เราดื่มอาหารที่เรากินมีเชื้อโรคเข้าไปทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันอยู่ในอากาศทั่วไปแต่ว่าเราไม่เป็นอะไรเพราะว่าร่างกายของเรานั้นมีระบบภูมิคุ้มกันที่คอยต่อต้านศัตรูของร่างกายและต่อสู้ได้หมดถ้าเกิดว่ามีข้อมูลในการทำงานมันจะกำจัดได้หมดไม่มีว่าภูมิคุ้มกันจะสู้ไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนทหารที่อยู่ในร่างกายของเราในการที่จะต่อต้านสิ่งต่างๆเป็นเปรียบเสมือนซูเปอร์ฮีโร่ที่คอยปกป้องเราจากเชื้อโรคอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรามีกันอยู่นะครับทีนี้ข้อมูลของไวรัสเท่านั้นที่จะรักษาไวรัสได้ก็เหมือนกับการที่เราจะซ่อมรถยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเนี่ยอะไรมันก็ควรจะเป็นของยี่ห้อนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เชื้อไวรัสร่างกายจะมีแอนติบอดีได้ร่างกายจะต้องมีข้อมูลของไวรัสก่อนก่อนที่จะสร้างเป็นแอนติบอดีนะครับ ทีนี้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยคือที่พึ่งสุดท้ายที่จะสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ในทุกวันนี้นะครับ เราหวาดกลัวกันนะครับ ยังไงคำตอบสุดท้ายเราต้องอาศัยพึ่ง ระบบภูมิคุ้มกันอยู่แล้วนะครับ หรือแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนเข้าไปก็ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันก็ยังเป็นพระเอก ภูมิคุ้มกันก็ยังคือสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญอยู่นะครับ ทีนี้ความหวังของมนุษย์เราตอนนี้คือข้อที่หนึ่งคือรอให้ภูมิคุ้มกันรู้จักกับโรคระยะเวลาของการรู้จักกับโรคนี้คือระยะเวลาของการเจ็บป่วย ถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมีข้อมูลของเชื้อโรคมาก ระยะเวลาของการเจ็บป่วยของเราก็จะสั้น โรคก็จะหายเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าเซลล์ในภูมิคุ้มกันของเรานั้นไม่มีข้อมูลของภูมิคุ้มกัน ไม่มีข้อมูลของเชื้อโรคเลย อันนั้นก็จะเจ็บป่วยนานนะครับ แต่ระยะเวลาของการต่อสู้ระหว่างเชื้อโรคกับระบบภูมิคุ้มกันนั้น มันจะทำให้เราอยู่ได้หรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ยาด้วยนะครับ <laughs> เอ่อคือตอนนี้ถ้ายาดีมันก็จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันนั้นทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็อีกอย่างคือร่างกายที่แข็งแรง มันก็จะทำให้เรามีกำลังพอที่จะสู้กับโรค ไม่ทำให้เราเสียชีวิตก่อน คนที่ร่างกายไม่แข็งแรงก็มักจะเสียชีวิตได้เร็วจากการติดโรคนะครับ แล้วก็การรอวัคซีนข้อที่สองคือรอวัคซีน เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ามนุษย์เราทุกวันนี้นะครับข้อมูลของเชื้อโรคนั้นแทบจะไม่มี ดังนั้นการจะดำรงชีวิตของพวกเราเนี่ยจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเรามีวัคซีน เราต้องอาศัยวัคซีนเท่านั้น ถ้าเกิดว่าไม่มีวัคซีน เราก็จะรอดเฉพาะคนที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเท่านั้นที่จะรอดพ้นจากการติดเชื้อได้ ถ้าเกิดภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงก็จะต้องอาศัยวัคซีน เราก็ได้แต่ภาวนานะครับ ขอให้เชื้อโรคที่มันระบาดอยู่ตอนนี้ให้มันตายไปกันหมด เพื่อที่จะไม่ให้มันกลายพันธุ์ต่อไปดังนั้นวัคซีนคือคำตอบในส่วนของผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรง ก็อย่างว่านะครับ ระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ยเราก็ตรวจสอบกันยาก แต่สิ่งหนึ่งที่พอจะรู้ได้นะครับ นั่นก็คือการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการที่เราไม่เจ็บป่วย ถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยสามวันดีสี่วันไข้เนี่ยแน่นอนภูมิคุ้มกันอ่อนแอแน่นอน นั่นก็คืออันตรายก็ต้องมีการดูแลในเรื่องของวัคซีนกันนะครับ ตัวที่สามนะครับ นั่นก็คือรอภูมิคุ้มกันบำบัดหรือว่า Immunotherapy วัคซีนในตามข้อที่สองก็คือการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย แต่ข้อที่สามภูมิคุ้มกันบำบัด Immunotherapy เนี่ยคือการรักษาหลังจากที่ติดเชื้อไปแล้ว โดยการใช้ระบบภูมิคุ้มกันมาเป็นตัวรักษา ซึ่งก็จะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายแหละครับ คือค่าใช้จ่ายก็มีมาก ผู้ที่จะเข้าถึง การรักษาแบบนี้ได้ก็คือคนที่มีกระตังค่อนข้างจะเยอะคนเรานี่จะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่ภูมิคุ้มกันนะครับถ้าภูมิคุ้มกันแข็งแรงมันก็พร้อมที่จะสู้กับโรคได้นะครับผมนึกถึงคำทำนายต่างๆมากมายนะครับพูดกันมานะครับมันก็เข้าเขาเหมือนกันนะครับอย่างนี้นะฮะคุณก็คงจะรู้จักนะครับเรือโนอาเรือโนอาเนี่ยเปรียบได้กับระบบภูมิคุ้มกันเรือโนอานี่เหมือนกับว่าวันสิ้นโลกว่างั้นเถอะใครที่อยู่ในเรือลำนี้ก็คือคนที่จะรอดเพราะว่าน้ำจะท่วมโลกน้ำท่วมโลกก็คือโรคระบาดดังนั้นคนที่จะรอดจากน้ำท่วมโลกคือคนที่อยู่ในเรือโนอานะครับและถ้าเป็นปัจจุบันนี้คนที่จะรอดจากโรคระบาดก็คือคนที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมันถึงจะอยู่รอดได้คนที่เชื่อในภูมิคุ้มกันเท่านั้นที่จะรอดอันนี้ยืนยันกันอีกทางหนึ่งนะครับที่เล่ามาทั้งหมดเป็นการคัดเลือกสายพันธุ์มนุษย์โดยธรรมชาตินะครับ เราห่างไกลจากข้อมูลของเชื้อโรคเราห่างไกลจากการติดโรคเราป้องกันโรคแบบสุ่มๆอย่างเช่นบางทีเราก็ใช้ยาปฏิชีวนะแบบสเปะสปะบางทีมีอาการของเชื้อไวรัสเราก็ไปกินยาปฏิชีวนะก็ทำให้แบคทีเรียที่จะมีปฏิกิริยากับยาปฏิชีวนะนั้นนะครับมันก็เกิดการดื้อยาแล้วเสร็จแล้วแทนที่ว่าจะมีปัญหากับไวรัสก็กลับมามีปัญหากับแบคทีเรียอีกครั้งหนึ่งอันนี้มันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้นย่ำแย่ไปหมดเราต้องอยู่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้นะครับเราจะอยู่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตยารักษาหรือว่าผลิตวัคซีนแน่นอนนะฮะอย่างวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่กำลังมาตอนนี้มันไม่ใช่วัคซีนตัวสุดท้ายของโลกแน่นอนนะครับเพราะว่า ไวรัสหรือว่าโรคต่างๆเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยพอเปลี่ยนไปเรื่อยจากภูมิคุ้มกันที่เคยมีกับโรคมันก็จะกลายเป็นไม่มีเพราะว่าเชื้อมันได้กลายกลายพันธุ์ไปเป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับ ครับนี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างนะครับเรื่องที่เกี่ยวกับโรคระบาดเกี่ยวกับการกลายพันธุ์ของไวรัสข้อมูลภูมิคุ้มกันเนี่ยสำคัญมากเพื่อที่จะต่อสู้กับโรคอันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับก่อนจากกันนะครับในคลิปนี้ก็อย่าลืมท่านที่ไหนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันท่านสามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันได้นะครับกับเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า นะครับแล้วพบกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ